แล้วพอมันปล่อยอ่ะไอ้ยี่บอลโคตรสูงเลยสัส แล้วมันเราเอาไปเรามันไปชิงแป้นบอล
เอาไม่ได้
ไอ้เหี้ยช่องเอ้ยไม่ใช่ช่อง
เอา เอาตรงไว้ก่อน
เปิดเลย
ไม่ไหว
อะไรนะต้องพูดว่าอะไรนะต้องพูดว่าอะไรนะ
ไม่ยัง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 ไม่เป็นเท่ามันเป็นนะไหม
พี่ปองพี่ปองต้องพูดว่าอะไรนะของแข็งกว่านี้อะไรนะ
เอ้ยเอ้ยยืนยืนแย่ง rebound มันไม่กระโดดเลยนะ
แม่งส่งร้อยกับทีมได้อ่ะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ทีมไหนชนะ ออกคู่เปล่า
โอ้ย
นี่นี่ถ้ามันกระโดดกระโดดปุ๊บ
แต่ฮิมมันเร็วนะ
อ่ะ
ต้องพูดเหมือนคนว่าไง
อันนี้
ไม่ไม่เป็นเลยพี่ฟุตเวิร์ก
นะของแข็งกว่านี้เหรอ
นี่ไม่เป็นเลยนี่มันยังไม่กระโดดเลยถ้าไม่กระโดดแม่งยาว
ไม่เร็วอ่ะ
ตอนพี่โดนกับไอฮิมอ่ะ
อยู่ต่อไหมเหรอ
เองว่าพี่ไวๆอ่ะ ไอฮิมแม่ง
รู้ผมรู้ผมซ้อมไม่ยิงพี่
ไม่ มันใช้มันไม่ต้องไวเท่าพี่แต่ว่ามันขยับฉลาดกว่าพี่เยอะเลย
มันฮาเต้เยอะไอ้นี่มา
ไอ้น้องลงดิ
มันสี่คนอยู่ไม่เหรอ
เล่นเล่นเมื่อกี้ทีมไหนชนะทีมเราชนะเปล่า
มันออกแค่ทีมเดียวใช่
การเล่นนักเรียนไอชีมันยังไม่เก่งนะ
ออกแค่ทีมเดียว
ตอนนี้ชี้น่าจะเก่งสุดละในในสาม
มันไม่ใช่มันไม่เก่งหรอกแต่ว่ามันไม่สุด
สาม
ไม่ทีมนู้นนะใครลงก่อน
เนี่ยครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ครบแล้วนี่ไงข้างใน
ไอฮิมไอ ไอฮิมมันก็เป็นปีกใช่ป่ะล่ะ
เราครบแล้วเราครบแล้วเราเปิด
เล่นไปเลย
ไอตอนนักเรียนไอเม็ดมันก็เป็นเซนเตอร์จ๋า
บอลเราเปิดบอล เคนเราเปิดเคน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไปคน
เราเปิดเราเปิด
ส่วนไอชีมันเบอร์สี่มันก็เบอร์สี่ใคร
หนึ่งเปล่าเนี่ย
ไม่มันมีสี่ทีม
ก็เล่นได้อะบอลไทยอะ
สามสี่เกินคนหนึ่ง
ตอนนี้มันเล่นปีกก็ได้
ทีมไหนลงก่อนกันนะทีมนู้นน่ะ
ใช่ตอนนี้มันเล่นได้ยันตัวนอกเลยใช่ไหมไอ
ออกคนหนึ่ง
ใช่มัน
ไม่
ชิตติ้งอะ
เล่นให้มาเลย
เคนลงเล่นเคนเพิ่ง
ทีม
เออ
มาเคนเพิ่งมา
โคตรโหดอะตอนเนี้ย
เฮ้ย
พี่ชอบนั่งดูไอจีมันอยู่
เพราะมันขาดคนเดียวอยู่แล้ว
มันเฟี้ยวนะเว้ย
เพราะมันสี่ทีมไง
เมื่อกี้เนี่ยยังไม่เล่นเลยไม่ใช่หรอเนี่ยยังไม่เล่นเลย
เอาเลยพี่เล่นเลย ไอ้กล้องมันลงทีมเมื่อกี้ป่ะ
เนี่ยเล่นยังเมื่อกี้
ชอบจิตมันจะแต่ว่า
ยังไม่เล่นเลยเนี่ยไม่
ก่อนหน้านี้
มันขยับน้อย
เล่นเลย
เพราะมันจะสี่ทีมพอดีไง
เนี่ยไม่เล่นเลย
เอาเลยพี่เล่นเลย
อ้าวพี่เนี่ยไม่เห็นเล่นเลย
หมายถึงทีมกูแหละแล้วไงกูทีมต่อทีมอยู่แล้วดูดึงเนี่ยมา
เพราะมันจะสี่ทีมพอดีไง
เอาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้หมูอีกคนหนึ่งทีมนู้นน่ะพอดีครบสี่ทีมพี่เหม่งอ่ะพี่ออสอีกอ่ะ
ไม่ผมทีมผมใครก็ได้ไม่ใช่
เชื่ออะไรคน
ใครก็ได้เล่นได้หมด
กล้องกับกล้องมึงมีหน้าที่เก็บบอลอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ก้องมาตั้งข้างนอกมึงยิงในอย่างเดียวเลย
คนนู้นไง
ต้องปั่นต้องปั่น
คนนู้นไงทีมเนี่ยก็มีหมูมี
ไม่ยืดเลยเนี่ยให้ลงไปเล่น
ไม่ถึงไม่ถึง
มึงอะตัว เอ็ม วี พี เหี้ย ยิงอยู่ตัวเดียวแบบแบกอยู่ตัวเดียวแบบ
แบกที่ไหนผมไม่มีแต้มเลย
กลับเลยเหรอ
โอ้ยมึงดีบุงดีบาวเก็บไม่มีตัวเนี่ยถอดเสื้อยิงไม่ยิงไม่ลงส่งแม่งอยู่นั่นน่ะ ส่งทำไม ไม่ต้องปั่นไม่เยอะปั่นเยอะไอ้ที่มึงเนี่ย ต้องปั่นเยอะมันยิงไม่ลง
ยิงยิงเชียร์ยิงแย่
ที่มันทุกวันนี้พื้นที่มันพังทุกวันนี้เพราะไอ้คนมันล้ม ปั่นได้นะ
เห็นแล้วที่พี่ส่งมา
บอลไปตัดนี่บอล
ของใครไอ้บอล มันล้มสามรอบแล้วมันมีมุมนู้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ลูกถอยป่ะลูกไหนลูกถอย ไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูกถอยไอ้ลูกลูกถอยลูกถอยหลัง
ไอ้เหี้ยหงาย
บอลเป็นเรื่องอะไรก้อนไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ของมันจังหวะจะบล็อกสองลูก ไอ้ลูกนู้นถอยเองแล้วลูกลูกนี้จะไปบล็อกลูกนั้นที่ว่า
เอาเรื่องจัดอะบาสไฮไลท์อ่ะ
ไม่กันเลยเฮีย
นี่ดีกว่า
คืนว่ะได้คืนว่ะ
เหมือนคนตกบันไดเนี่ย
เชื่อเหมือนจริงกูมาดู
จับผมไม่ได้
นี่พี่บอลไม่มีคนทำไม่
ใหม่นุ่มๆ
ได้เลยเลยหยุดเลยหยุดเลย
ไอ้เหี้ย ไม่วัดเล่นด้วยแล้วเขาไม่ส่งเลยเขายิงเลี้ยงเลี้ยงมายิง
แต่นี้เขาอีโก้ปีศาจอ่ะ
เออไม่ไหว
ใครวะเดี๋ยวบาส
ไม่ไหวคือถ้ามันโลนแป้นบ้างเนี่ยมันยัง ยิงมันว่าว ไอ้ไม่ส่งมันยังพอได้
เรื่องไหนเงี้ย
ไปวัดอะไรเขายกมือก็โดน
เสียง
ปล่อยเลยไปเกมไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่มันยิงไม่แม่น
เฮ้ยเหนื่อยที่ไหนเลยส่งให้พี่พลเนี่ย
เอาให้เก้าคะแนนเลยเว้ย เก้าเก้า
เหี้ยยิง
ห่วงเกือบงออ่ะ
ยิงไม่ลงเลย
บอลคน
พี่ว่าแป้นจะแตกมากกว่าบางทีก็ยิงไม่ตรงหัว
โอเค ไม่เช็คคะแนนอยู่เช็คคะแนนอยู่เก้าห้าโอเคโอเคเก้าห้า
ตาเอาไว้เยี่ยยิงทิ้งยิง
เออสี่ทีมเดี๋ยวทีมพี่ออสหมูพี่เหม่ง
มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
เมื่อวันเสาร์
ยิงเลยสิบสองมาว่ะ
จังหวะไม่รู้
ไม่รู้ดิ
วันนี้เวลาเย็นมาไปแล้ว
เสียใจมาเฮ้ยเยี่ยได้ไม่ได้ดึงลง
เล่น
มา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 เฮ้ย
ติด
เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย มึงไปทำออนไลน์คนอื่นเห็น
เยอะไอ้เหี้ย
ช่วงนี้พี่เฮ้ยไปทำอย่างนี้ตัวอย่างก็เห็นหมด
ส่งบอลยังงี้ เกมว่ะ สิบสองสิบสองห้า เฮ้ย
มาสเตอร์มาสเตอร์เมื่อกี้บอกกดอะไรนะ
ไม่ใช่จะดึงกลับเข้ามา
ใครใครใครปัดดงน้ำอะไรนะ
ยังไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไอ้ปัดลงน้ำเลียพื้นเลยไอ้เลียพื้น
ไม่ลงไม่ลงครับเก้าเก้าเก้าอยู่เก้าอยู่เก้า
เก้า
ไม่ใช่สิบสอง
เก้ามันยังไม่ทีมใหม่เนี่ย
ยัง
เก้าเก้า
เก้าอยู่ ไอ้คนอายุเยอะอย่างนี้แหละตกเลขนับเลขไม่ค่อยเก้าอยู่ไม่เป็นไรให้
ไปสุพรรณ
ได้เปลี่ยนบ้างเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเนี่ย บ้าขึ้นมาก็เป่าเลย
มีเม็ดปีดป่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็ทีมพี่เหม่งอ่ะมีหมูมีพี่ออสมีเนี่ย
แล้วถ้าชอบลูกค้าให้อีกได้ไหม
ไม่พี่ออสไม่ผมร้องนี่ไงระยะสายตา
ไม่เอาไว้ก่อนแล้วแหละอะไรอะไร
เฮ้ยยังเฮียว
ไม่พี่ออสถ้าชอบ คืออันนี้ลองแล้ว
แป้นมันเช็ดเลยว่ะ
ว่าวัน
เฮ้ยเบาอ่ะพี่เดีย
ดีแล้ว แม่งขาดขาดน้ำหนักเนี่ย
ไอ้ตัวยิงหน่อยวะ เอ้ย
ได้ดีไม่ทันได้ดีไม่ทัน
พี่ซันอย่าไปยอม ยิงเลยพี่ซันยิงเลยเอาแบบกว้างๆอ่ะ
เออ
แม่กูระเบื่อเลย ยังไม่ทันเช็ดแห้งเลย
โอ้โหเล่นกันอย่างนี้
แล้วก็ให้
ได้เนี่ยเฮ้ยแต่มันดีสำหรับเราไอ้เหี้ยจังหวะจะปล่อยหลุดเลย
กำลังจะรับบอลเอ้า บอลหาย
มันลื่น มันลื่น
เหี้ยใครแล้วเช็ดเช็ดเหี้ยตะขาบกูจะฆ่า
ไอ้กล้องปิดเกมเลยเดี๋ยวสองลูกเกม ไอ้บอลอะไรอ่ะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
นี่นี่เหม็นไหมลูกเหม็นกลิ่นอะไรบ้าง
เฮ้ยเกมแล้วเกมแล้ว
สองสอง
ยังยัง
ลูกนึงสามเกมสามเกม บอลเร็ว
ควยแก่ๆ
ยิงเลยยิงเลย
ตาบอ่ะ
โอ้ยสองลูกไปเออเกมป่ะ ขอกินน้ำเลยขอกินน้ำ
พี่พลดูไว้พี่พลพี่พลดู
ขอกินน้ำเลย
ไปล่ะยิงไม่ลง
เสียลูกกระตายเหี้ย
เฮ้ยช่วยกันปิดหน่อยดิ
ไอ้ช่วยปิดกันหน่อยวะ โอ้โหไอ้เหี้ย
เอามึงยิงต่อยิงบอล
เออดูไว้ดูไว้
เอากล้องยิง
สองแปด
งัดหน้าก่อนงัดหน้าก่อนให้ยิง
เฮ้ยเลี้ยง
รีบเอาเลยรีบเอาเลยเกมว่ะ
โอ้ยอะไรวะ
ยังยังเหรอ สี่แปด
เอาไปก่อน
เอาเลยโอ้โห แต้มเลย แต้ม
เดี๋ยวก็ถอยจะเหยียบเส้นก็ได้
เอาแต้มเกินแต้มเกิน เอาเกินแต้มเดียวพอ
ไอ้กล้องโชว์ยิงให้พ้นโชว์ดูให้มันหน่อยว่ายิงว่ายิงไกลยิงไง
สามลูกแล้วสามสี่ลูกแล้วเนี่ยยิงไม่ลงเลย
ติดแป้นอะกูว่า
เกมเลยเกมเลย ลงลงลงเฮ้ย
เดียวเดียวรอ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 พี่เหม่งก่อน พี่เหม่งพี่ออสไอหมู